สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกันที่ EP 14 นะคะ EP 14 แล้วเนาะ พอดีว่าน้องหายไปได้ 2-3 วันเนาะ พอดีไปหาของมาค่ะนะ วันนี้ก็ไปได้ของ หลากหลายนะ มีเครื่องรางด้วยนะคะ พวกตะกรุดอะไรอย่างเงี้ยนะ ไปได้มาพวกเบี้ย เขาเรียกอะไรหมักทุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ มาเรามาเริ่มกันเลยเนาะ เริ่มจากหลวงปู่ทวดนะคะ นี่ หลวงปู่ทวดเนื้ออะไรไม่ทราบ นี่ค่ะ หลังหนังสือนะคะ อย่างนี้นะคะนะ นี่ค่ะ ตามนี้นะคะ อ่ะมาส่องกล้องให้ชม นี่ค่ะ หน้าตานี้แบบชัดเจนเลยนะคะ นี่ค่ะนะ เนื้อสวยๆค่ะนะ ส่องให้เห็นกันเลยค่ะนะ นี่ค่ะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจนะคะแคปหน้าจอนะคะแล้วแอดไลน์มาได้ที่ <coughs> @304bibew นะคะตามที่น้องเขียนไว้เลยนะหรือสายด่วนนะคะสายด่วนเข้ามาได้ 083437 นะคะ 4753 ค่ะนะ แจ้งกับน้องด้วยนะคะว่าพี่ๆมาจาก EP ไหนนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 14 นะคะนะ แจ้งกับทางน้องด้วยนะคะว่ามาจาก EP ไหนนะคะเนาะน้องจะได้สะดวกในการ ส่งรูปพระนะคะนะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อ กันค่ะ เลี่ยม แบบเปิดหน้าเปิดหลังสวยๆนะคะนี่ ชัดเจนนะสวยๆนะคะนี่ แขนล่ำๆเลยนะคะ นะ ตัวหนังสือสวยๆค่ะ นะคะหลวงพ่อกันนะคะ ถ้าฟังน้องพูดไม่ทันนะคะ <coughs> นี่ค่ะตามที่น้องจดเลย แอดไลน์นะคะ @304bibew นะคะมีตัวแอดนำหน้าด้วยนะ มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะคะ <coughs> แคปหน้าจอรูปพระมานะคะแล้วเข้ามาสอบถามในทางไลน์ได้เลยค่ะเพื่อสะดวกในการ ส่งให้ชมนะคะรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ อันนี้เป็น ขุนแผนกระเบื้องเคลือบนะคะเก่ามาก นะพี่ดูเลย นะ พี่ๆดูกันเลยค่ะ นะเก่าเก่ามากนี่ บ้านนี้เขาบอกว่า เขา ไม่ได้ของแต่ว่า เขา บูชามาแล้วเขาเอาวางไว้บนหิ้งพระนะ ไม่ได้ทำการใดๆจน เขาร้อนเงินเขามาช่วย ให้น้องช่วยไปเช่านะคะ ถึงบ้านเลยอันนี้นะคะ นี่ค่ะนะ ขุนแผนกระเบื้องเคลือบค่ะนะคะสีสวยนะคะนี่ เก่าผิวหิ้งเลยค่ะนี่ นะ นี่ค่ะนะ ต่อไป หมากทุยค่ะ หมากทุยนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นลักอะไรนะคะเป็นลักสีอะไร แต่ว่า น้ำตาลม่วงๆเหรอ นี่ค่ะพี่ดูกันละกันเนาะ น้องผิดพลาดประการใดให้ พี่ๆแนะนำติชมกันได้นะคะเห็นไหม นี่ ลักแตกเลยเห็นไหม แตกๆนะคะ อ่ะ เนี่ยสีอย่างเงี้ยเนี่ย อ่ะ นะหมากทุยนะคะ สวยๆนะคะ เป็นรักแท้นะคะรักแท้ นะรักแท้ รักแท้แล้วงดจีบนะคะนะงดจีบน้องเลย <laughs> นะคะ นี่ค่ะเป็นรักแท้นะ สวยค่ะเนี่ยองค์นี้ องค์นี้เจ้าของเดิมเขาเก็บใส่ ตลับไว้นะคะ เก็บใส่ตลับไว้ไม่ได้เลี่ยมค่ะ นะ สวยค่ะ นะเป็นรักแท้อ่ะ เข้ามาสอบถามราคากันได้ค่ะเนาะ พระของน้องทุกองค์ลดราคาได้นะพี่ๆไม่ต้องห่วงเลยถ้าพี่ๆไปต่อกันได้ก็คือจบกันเนาะ นะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิมนะคะ สวยๆนะ อ่ะ เนื้ออะไรน้องไม่ทราบนะคะ แต่มันก็จะเอ๊ะ อะไรอย่างเงี้ย นี่ค่ะ มือสั่นน่ะ หิวข้าว <laughs> หิวข้าว พอดีว่าเด็กๆที่บ้านป่วยค่ะนะ ป่วยเข้าออก โรงพยาบาลกันเนาะ ไหนยังจะ หาของมาขายด้วยนะคะ น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะที่อุดหนุนกันมาโดยตลอดนะคะนะน้องขอบคุณจริงๆค่ะนะคะ แล้วก็ฝากพี่ๆนะคะ กดติดตามทางช่องด้วยนะคะ พี่ท่านไหนสะดวกแอดไลน์มาได้เลยค่ะ @304bibew นะคะนะ มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะคะ <coughs> หลวงพ่อเดิมองค์นี้ไม่มีรอยจานค่ะนะ เนี่ย ไม่มีรอยจานค่ะ แคปหน้าจอรูปพระนะคะ แล้วส่งมาทางไลน์ได้ค่ะนะ ส่งมาทางไลน์ได้เนาะ สอบถามราคา สอบถามรูปภาพเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะ เดี๋ยวน้องจะได้ส่งให้ชม แจ้งกับน้องด้วยนะคะ ว่าพี่ๆมาจาก EP ไหนนะคะ อันนี้จะเป็นกิ่งค่ะ กิ่งแบบ เขาเรียกกิ่งใบ กิ่งไม่มีเสียงใช่ไหม ผิดพลาดประการใดน้องขออภัยมาณที่นี้นะคะพี่ๆ นี่ค่ะ ผิวแบบว่าแดงๆนะ แดงๆเดิมๆเลยอ่ะ นี่ค่ะ บางทีก็มีคนทักเข้ามานะคะว่าให้ล้างอะไรอย่างเงี้ย น้องขออนุญาตไม่ล้างนะคะ น้องมาสภาพไหนไปสภาพนั้นเลยค่ะ เดิมๆเลยนะ น้องทำไม่เป็น อีกอย่างกลัวเสียสภาพค่ะนะ เราไม่เป็นนะเนาะ นี่ค่ะ <coughs> กลิ่งนะคะ อันนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรอะ เทวรูปใช่ไหม เทวรูปนะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะ อ่ะ น้องส่องให้ชม นี่ค่ะนะ อันนี้หน้าตา นี้ผิวตัวองค์นะคะ องค์พระนะคะ นี่ค่ะนะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจ แคปหน้าจอและแอดไลน์มาได้นะคะ ที่ @304bibew นะคะ ตามที่น้องจดไว้เลยนะ พี่ๆจดแล้วก็แอดไลน์มาได้นะคะนะ สอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ แล้วก็แจ้งกับทางน้องด้วยนะคะ ว่าพี่ๆมาจาก EP ไหนนะคะนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะนะ เป็นเทวรูป นะคะ เทวรูปนะคะ <coughs> ต่อไปเป็นตะกรุดค่ะ ตะกรุดหลวงพ่ออะไรไม่ทราบค่ะ เจ้าของเดิมไม่ได้บอกไว้นะ <coughs> นะ เจ้าของเดิมไม่ได้บอกไว้ อันเนี้ยคือแบบมันเก่ามากจริงๆอ่ะ มันเป็นเหมือนคล้ายๆเชือกอะไรนะ เชือกป่านเหรอ เชือกอะไรสักอย่างอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวน้องให้ชมนะคะนี่ เห็นไหม ไม่มีที่ไหนนะคะ น้องไม่เคยเจอนะ เชือกแบบนี้นะคะ เก่าเก่าจริง เก่ามากๆเลย นะคะ เนี่ย นะ เนี่ยค่ะ รายละเอียดคือเรียบร้อยดีอะนะ ถึงจะไม่สวยวิ้งวิ้งแต่ว่า สภาพเนาะบ่งบอกเนาะว่ามันเก่าอะต่อมานี่ดูข้างใน เห็นไหมคะ เก่ายันข้างในเลยเห็นไหม กี่ชั้นไม่ทราบเหมือนกันนะคะเนี่ย เขาม้วนมากี่ชั้นไม่ทราบเหมือนกันค่ะ นี่นะ อ่ะ เนี่ยเก่าๆเลยค่ะนะ นี่เห็นไหมคะ อ่ะ น้องพยายามส่องให้เห็นข้างในนะคะ นี่เห็นไหม นะ เนี่ยค่ะ อ่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ตรงขอบนะคะนี่ ขอบนะ เก่าเก่าจริง เนี่ยค่ะ ส่วนมากอ่ะ บ้านลุงคนเนี้ย แกบอกว่าแกซื้อมาแล้วแกก็ เช่ามาแล้วก็เอาวางไว้ตามบนหิ้งอ่ะ แกไม่ค่อยใช้ค่ะนะ <coughs> พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ แอดไลน์มาได้ที่นะคะ @304bibew นะคะ หรือใจร้อนนะคะ ถ้าใจร้อนนี่โทรมาได้เลยค่ะ 083 437 นะคะ 4753 เข้ามาคุยกันได้ค่ะนะคะ แจ้งกับทางน้องด้วยนะคะว่าพี่ๆมาจาก EP ไหนนะคะนะ จะได้ทราบ จะได้ส่งพระให้ชมถูกนะคะนะ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จนะคะ พิมพ์อะไรไม่ทราบเหมือนกัน แต่สวยลงรักค่ะ รักน้ำตาลนะ น้ำตาล ม่วงๆหรือเปล่าไม่แน่ใจ สายตาไม่ค่อยดีนะคะ สวยๆค่ะ ไม่ใช่รักเข้าตานะคะ สายตาไม่ค่อยดี <laughs> อ่ะ นะ เก่าเก่าจริงเนี่ยดูรักเก่าเลยนะคะ อันนี้เป็นการลงรัก ทั่วองค์เลยค่ะนี่เห็นไหมตามทรงตามซอกติดหมดค่ะนี่นะคะ สวยๆค่ะ มาดูขอบกันบ้าง อันนี้จะเป็นขอบนะคะ หนึกๆค่ะ เนื้อหนึกๆสวยสวยนะ นี่ค่ะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ แอดไลน์มาได้เลย หรือสะดวกโทรก็โทรมาได้เลยนะคะนะ บางทีอ่ะโทรมาน้องไม่ได้รับน้องอาจจะยังทำธุระอย่างอื่นอยู่ก็ได้นะคะ ถ้ายังไงถ้าเกิดว่าน้องไม่รับนี่เดี๋ยวน้องจะโทรกลับนะคะนะ <coughs> หรือแอดไลน์เข้ามาสอบถามทิ้งไว้ได้เลยค่ะนะคะนะ อันนี้จะเป็นพระปิดตานะคะ <coughs> เนื้อสำริดหรือเปล่าไม่ทราบไม่แน่ใจนะคะ อันนี้ไม่ทราบไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะสวยค่ะ ชัดเจนนะ <coughs> ตามนี้เลยนะคะพี่ๆตามนี้เลยค่ะนะอันนี้ตรงใต้ฐานนะคะนี่ค่ะ อันนี้ตรงเศียรตรงศีรษะนะคะนะพระปิดตานะคะ <coughs> ต่อมาหลวงพ่อเงินเลี่ยมค่ะปีอะไรไม่แน่ใจจำไม่ได้ค่ะ เจ้าของก็บอกเหมือนกัน แต่ว่าน้องจำไม่ได้เนาะพี่ๆท่านไหนดูเป็นแนะนำบอกกับน้องได้นะคะนะพี่ๆท่านไหนรู้แจ้งกับทางน้องได้ค่ะนะคะ นี่ค่ะ เป็นเนื้ออะไรไม่ทราบแต่ว่ามันเนี่ยอ่ะพี่ดูเลย เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะอ่ะนี่ค่ะนะเนื้ออะไรไม่ทราบนะ นี่ค่ะ นะ มีกิ่งด้วย มีกิ่งค่ะ มีกิ่ง หลวงพ่อเงินมีกิ่งนะคะ น้องเขย่า พี่ได้ยินไหม นี่นะ หลวงพ่อเงินค่ะ นะคะ มีกิ่งนะคะ <coughs> ต่อมาองค์สุดท้ายนะคะ เป็นเหรียญ หลวงพ่อพรหมนะคะ สวยค่ะ องค์เล็กๆนะ เนี่ยเล็กๆอ่ะ น่ารักอ่ะ ไปเลี่ยมคล้องให้เด็กๆได้นะคะ ให้แฟนได้ ให้สามีภรรยากันได้นะคะ นะ น่ารัก น่ารัก เด็กของได้ผู้ใหญ่ของดีนะคะ องค์นี้ องค์เล็กๆเลยค่ะ กระทัดรัด <coughs> พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ แอดไลน์มาได้ที่ @304bibew นะคะ มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะคะ หรือสะดวกโทรนะคะ โทรเข้ามาได้เลยค่ะ 0834374753 นะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 14 นะคะ <coughs> พี่ๆแคปหน้าจอนะคะ แล้วก็แจ้งกับทางน้องด้วยนะคะ ว่าพี่ๆมาจาก EP ไหนนะคะ น้องจะได้ส่งรูปให้พี่ๆชมกันถูกเนาะ ยังไงวันนี้น้องขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่กดติดตามทั้งแอดไลน์มาทั้งโทรมานะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณและเชื่อมั่นในการซื้อขายของน้องกันนะคะ ซื้อซ้ำซ้ำแล้วซ้ำอีกเนาะ <laughs> ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณมากๆ <coughs> วันนี้น้องขอจบ EP ที่ 14 เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า วันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ